อ่าสวัสดีทุกคน อ่า วันนี้เราจะมาบอกว่าเราจะใช้มานี่เป็นตัวหลักอะนะ ก็อาจจะทุกคนก็อาจจะงงว่าเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ เพราะว่าเรายังไม่ยืนยันว่าตัวไหนเป็นมาร์หลัก ซึ่งมันก็ยากที่จะใช้อ่ะนะ ก็เหมือนกรณีกับคุณ อ่า คุณลูก้านั่นแหละ เขาอาจจะมีมาร์หลักเยอะ เราก็แอบสงสัย แล้วก็สงสัยตัวเองด้วยว่ามึงจะสงสัยทำไม แล้วก็ไอ้ทำคลิป ก็ทำคลิปวันละสัปดาห์ ใช่ ทำคลิปวันละหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ นั่นแหละ คลิปละวันละสัปดาห์แหละ โอ๊ย ลิ้นฉัน โอเค ก็ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ก็ดีเหมือนกัน เพราะว่าเราไม่ได้ทำเป็นเดือนไง เราไม่ได้ทำหลายสัปดาห์มาก จนเขาบอกว่าน่าจะ น่าจะลืมเราแล้ว เราก็แบบพยายามทำ ทำคลิปนะ ก็ ก็จะมีงานคอลแลบด้วย มีงานวิดีโอด้วย วิดีโอก็จะมีวิดีโอสั้นๆ บางทีอาจจะมีวิดีโอพูดคุยด้วยก็ได้ ก็ ก็มีแค่นี้แหละ คือไม่มีอะไรจะพูดแล้วตอนนี้ ก็ขอให้โชคดีนะจ๊ะ งั้นไปละ บ๊ายบาย